อดีตผบ. ไอ ดี เอฟ ฟันฉับอิสราเอลแพ้ศึกกาซาสถานการณ์ล่าสุดในแนวหน้าศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์โดยอิสราเอลเดินทางมาถึงเกือบหนึ่งปีแล้วค่ะ อิสราเอลประกาศว่าชนะศึกแล้ว แต่ความจริงหน้างานมันตรงกันข้าม ทำให้นายทหารทั้งในปัจจุบันและอดีตของอิสราเอลออกมาตำหนิแนวทางสงครามของเนทันยาฮูและทีมเหยี่ยวของเขา บอกว่าทำแบบนี้ จะนำอิสราเอลล่มสลายในที่สุด วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าว The New York Times อ้างอิงคำพูดของอดีตผู้บัญชาการกองทัพอิสราเอลประจำฉนวนกาซา ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่า กลุ่มฮามาสซึ่งเป็นขบวนการต่อต้านปาเลสไตน์ กำลังชนะสงครามนี้ ดำเนินไปอยู่ในฉนวนกาซามาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม พลตรีกาดิชัมนีเป็นอดีตผู้บัญชาการกองทหารอิสราเอลในฉนวนกาซานะคะ ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์บอกว่าฮามาสกำลังชนะสงคราม นั่นก็หมายถึงอิสราเอลแพ้นั่นเอง ทหารของเราดูเหมือนกำลังชนะการเผชิญหน้าทางยุทธวิธีทุกครั้งกับฮามาส แต่ความจริงแล้วเรากำลังแพ้สงคราม และแพ้แบบยับเยินด้วย นี่พูดแรงนะคะ พูดตรงด้วย มีรายงานว่าชัมนีกล่าวเสริมอีกว่า ฮามาสสามารถยึดครองเมืองต่างๆได้อย่างรวดเร็วภายใน สิบห้า นาที หลังจากกองกำลังอิสราเอลถอยทัพออกไป จะสังเกตนะคะว่าจะมีรายงานถอนทัพถอยไปไปตั้งหลักหรืออะไรเนี่ย ออกไปปุ๊บ Resistance Palestine ยึดกลับทันที เขาบอกว่าไม่มีใครสามารถท้าทาย Resistance Palestine ได้ หลังจากกองกำลังอิสราเอลถอยออกไปแล้ว นั่นก็คือกลับมาอยู่ในความควบคุมของกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์อีกนั่นเอง อ้างอิงจากเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยของอิสราเอลนะคะ ในปัจจุบันและในอดีตพูดตรงกัน ออกมาสงสัยว่าตกลง Resistance Palestine หรือฮามาสเนี่ยมันจะพ่ายแพ้ในความขัดแย้งครั้งนี้หรือไม่ แต่ตามเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ แม้แต่โฆษกของ ไอ ดี เอฟ เอง ดานิเอล ฮากรี ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับช่อง สิบสาม ว่ามันไม่เป็นความจริงหรอก ที่ว่าฮามาสแพ้ เพราะฮามาสเป็นแนวคิด ไม่ใช่คน คนที่คิดว่าเราสามารถทำลายฮามาสให้หายไปได้นั้นคิดผิด ความคิดที่ว่าเราสามารถทำลายฮามาสได้ คือการโปรยทรายเข้าตาประชาชน นั่นแหละค่ะ เขาก็เลยโดนเชิญออก รายงานดังกล่าวยังระบุด้วยว่าโยอาฟกาลัน รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลคนปัจจุบันนี่แหละเขาออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้ว ปลายเดือนที่แล้วบอกว่าชัยชนะโดยสมบูรณ์ที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลพูดนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ โกรธสิคะ เนทันยาฮูโกรธหนักเลยไล่ออก ตอนนี้เอาขวาจัดสุดโต่งเพื่อนของฝ่ายเดียวมาคุม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่อดีตผู้บัญชาการทหารอิสราเอลแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การจัดการสงครามในฉนวนกาซาของรัฐบาลเนทันยาฮู เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ชัมนีก็ออกมาสัมภาษณ์เตือนก่อนหน้า คือเขาให้สัมภาษณ์ที่หนังสือพิมพ์มาอาริฟนะคะ เป็นหนังสือพิมพ์ที่ค่อนข้างมีอิทธิพลของอิสราเอล เขาบอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะเห็นว่าผู้ต้องขังชาวอิสราเอลทั้งหมดจะถูกส่งตัวกลับจากฉนวนกาซาได้อย่างไร แม้จะสูญเสียผู้คนไปมากมาย แต่ฮามาสจะไม่ถูกทำลาย ไม่มีทางถูกกำจัดทางทหารอย่างแท้จริง พูดมาแล้วปีที่แล้วนะคะ ปีนี้วันนี้ออกมาพูดอีก ไปให้สัมภาษณ์กับนิวยอร์กไทมส์อีกด้วย ผ่านมา สิบเอ็ด เดือนเข้าแล้ว ชัยชนะของอิสราเอลเหนือฮามาสหรือ Resistance Gaza Resistance Palestine ที่วันนี้ขยายมีหลายกลุ่มเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ฮามาส ดูห่างไกล สื่อเขาบอกอย่างนี้ คือ New York Times นั่นแหละ รายงานระบุว่าขณะนี้ Resistance Palestine กำลังคัดเลือกเยาวชนหนุ่มสาว เป็นกองร้อยใหม่ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยเริ่มตั้งแต่ สิบแปด ปี เพื่อเข้ามาเสริมกำลังที่สูญเสียไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้เท่ากับจำนวนเริ่มต้นในการต่อสู้ก็ตาม แต่กองพันที่มีอยู่ก็เพียงพอที่จะท้าทายอิสราเอลได้แล้ว ก็ใช้วิธีการสู้รบแบบกองโจรมั่ง สู้ประชิดตัวมั่ง ก็คือภาพที่เห็นก็คือถ้าเข้าพื้นที่เมื่อไหร่ ลุยทางภาคพื้นดินเมื่อไหร่ ไอ โอ เอฟ มีพลาด มีเสียชีวิต มีบาดเจ็บทุกครั้ง สื่อของอิสราเอลปิดไม่อยู่นะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา กลุ่ม Resistance ในปาเลสไตน์ได้ยิงจรวด ยี่สิบ ลูกจากคานยูนิสนะคะ ถล่มชุมชนตอนใต้ของอิสราเอล อดีตผบ.คนนี้เขาบอกว่ามันแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังสามารถสู้ต่อไปได้อีก พื้นที่ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีกลุ่มฮามาสหรือ Resistance Palestine อยู่ เวลานี้กลับมามีทหารมีกองกำลังเพิ่มขึ้นอีก ทหารอิสราเอลก็ยังคงเสียชีวิตในฉนวนกาซาเกือบทุกวัน ยืนยันเองนะคะ เพราะปิดไม่อยู่เอาจริงๆ อิสราเอลไม่อยากเห็นฮามาสกลับมามีอำนาจอีก คือต้องการขจัดฮามาส รู้แล้วว่าแข็งข้อ รู้ว่าเอาจริง ที่จริงกลุ่มฮามาสเนี่ยต้นทางเนี่ยสร้างโดย ซี ไอ เอ กับมอสซาดนะคะ สามารถคว่ำฝ่ายจิฮาดของปาเลสไตน์ไปได้ฮามาสขึ้นมาแต่วันนี้กลับเป็นฝ่ายตรงข้าม ของคนผู้สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานั่นคือเป็นฝ่ายต่อต้านอิสราเอลและสหรัฐเต็มเหยียดไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ก็ตาม Resistance Palestine จะได้มีบทบาทในรัฐบาลของฉนวนกาซาในอนาคตอย่างแน่นอนและอาจจะร่วมมือกับทางการปาเลสไตน์เพราะตอนนี้ทางการปาเลสไตน์สายกลางอย่างฟาตาก็รับไม่ได้เพราะอิสราเอลกำลังบุกโจมตีและกวาดล้างที่เวสต์แบงก์ด้วย ถึงขนาดประกาศนะคะว่าจะยึดเบ็ดเสร็จที่เวสต์แบงก์นั่นก็คือจะไม่ให้มีปาเลสไตน์อีกต่อไป ความจริงในพื้นที่สู้รบผลักดันให้เนทันยาฮูต้องเร่งเปิดแนวรบทางตอนเหนือ เพราะภายในประเทศไม่เป็นเอกภาพชัดเจนเนทันยาฮูไล่รัฐมนตรีกลาโหมออกนำเพื่อนสายเหี่ยวมาคุมกำลังแทนสร้างความไม่พอใจให้กับทหารไม่น้อย เจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพและหน่วยข่าวกรองลาออกกันรัวๆนะคะคนอิสราเอลออกมาประท้วงรุนแรงเรื่องเนทันยาฮูไม่ยอมเดินหน้าแลกเปลี่ยนตัวประกันเขารู้ว่าในที่สุดแล้วนโยบายของเนทันยาฮูไม่สนใจตัวประกันสังหารพวกเดียวกันไม่รู้กี่รอบแล้ว จับมือกับฝ่ายค้านรณรงค์ขับไล่เนทันยาฮูและสายเหี่ยว อืออึงนะคะขัดแย้งกันกลางเทลอาวีฟสถานการณ์เฉพาะหน้าก็คือศึกเลบานอน กำลังคืบคลานเข้ามาแล้วค่ะอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง แนวรบกาซาและเลบานอนจะทำให้อิสราเอลลำบากแสนสาหัส ใครๆก็มองออก นอกจาก เนทันยาฮู นั่นแหละค่ะ